รถขนฝันของเด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านผือ กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วจ้า เนี่ยถอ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 ยเสร็จแล้วก็เดิน <laughs> คนไหนเพิ่น เต็มคันรถอะยะ ไปแล้ว กลับบ้านเดินทางปลอดภัยนะจ้าเด็กๆ พรุ่งนี้ค่อยมาสู้ต่อ บริการอย่างดี โอนไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปเรียบร้อย รถขนฝัน เต็มรถเต็มรถเต็มรถอายะพุ่นไปเรียบร้อยกลับบ้านปลอดภัยเด้อล่ะเด้อ พรุ่งนี้เจอกันใหม่จ้า